มีความเป็นอ้วนกับกิฟตรง
เอ้ย
เออ
เฮ้ย
หายแล้ว
เชี่ย
ใครอะ เล่นไหม
โกดังตรงข้ามเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมันปาเนตมา
โอ้โห
มาแล้วมันมาแล้ว เจ็บมันเจ็บ เออเดี๋ยวปั๊มยาก่อน แล้วโดดลงไปในโรงรถได้เลยเอาเรียงโดดข้างหลังนะเสียโดดข้างหน้านะ พอไหม มา
โอ้ยโอ้โหเฮียมันอยู่ตรงนี้ไอ้สัส
โห
ตายตาย
สวย
โอ้ไม่ต้องเก็บแล้วเตี่ยไปเลยมึงฟรี